และสีสุดท้ายค่ะครูคะ
ครับสีสุดท้ายครับผม
สีสุดท้ายในวันนี้นะคะต้องบอกว่ามาด้วยเวทมนต์
มาด้วยเวทมนต์กลคาถา
ค่ะ
นำทีมมา
มาด้วยเวทมนต์นะคะ ปีนี้สีม่วงมาในธีมที่ชื่อว่า Magic Purple เวทมนต์สีม่วงเวทมนต์แห่งความรักและความสามัคคีค่ะ
โอ้โห
คอนเซ็ปต์ปีนี้นะครู โอ้โหดูผู้เชิญป้ายสีม่วงนะคะเธอเป็นแม่มดตัวจริงแม่มดตัวจริง
ครับ แม่มดเป็นแม่มดแห่งว่าเรียกว่าอะไรครับในตำนานเลยครับแม่
ในตำนานนะคะ
สีม่วงวันนี้เป็นสีเข้มและดุดันวันนี้นักกีฬาจะเข้มเหมือนกับ
ค่ะสีม่วงนะคะก็นำทีมโดยคุณครูปุ้ยนะคะวันนี้สีม่วงบอกว่ากีฬาเปรียบเสมือนยาวิเศษสีม่วงเสกเวทมนต์ช่วยสร้างสรรค์
โอ้โห
นะคะ
ครับ
โอ้
มาแล้วครับสีม่วงวันนี้
แล้วก็บอกว่า
ผ่านหน้าท่านประธานในพิธีครับยกไม้ยกมือทักทายโบกไม้โบกมือกันหน่อยเลยสีม่วง
เสริมพลังร่วมด้วยช่วยกันนะคะสีม่วงมาแล้วค่ะ Magic Purple
Magic Purple นะ โอ้มีทั้งท่านเขานักกุล่าก็มานะ
ปีนี้มีทั้งซูเปอร์ฮีโร่มีทั้งหน้าฝนมาด้วยเอากล้วยมาด้วยแล้วก็
โอ้โห ขนกันมาเต็มที่เลยครับ
สุดท้ายมีเวทมนต์นะคะ
โอ้ครับโบกไม้โบกมือทักทายท่านประธานในพิธีหน่อยครับและนักกีฬา ขอเสียงปรบมือให้กับกองเชียร์และโชว์เชียร์สีม่วงเลยครับปรบมือดังๆนะครับแล้วเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาทุกคนนะครับ
ค่ะและในขณะนี้นะคะแต่ละสีนะคะจะได้เดินเข้าสู่สนามนะคะแต่ละสีให้เข้าสู่สนามตามป้ายสีของตัวเองนะคะป้ายสีของตัวเอง
ครับสีแรกที่เข้าสู่สนามเรียบร้อยแล้วเป็นสีเหลืองนะครับ สีเหลืองสีแดงนะครับตรงกลางนั้นจะเป็นวงดุริยางค์นะครับป้ายสีและป้ายโรงเรียนนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ขบวนที่กำลังเดินนี่เป็นสีสุดท้ายของเราก็คือสีม่วงนะครับ อาจารย์ที่รับผิดชอบดูแลนะครับเรื่องเกี่ยวกับกีฬาของนักกีฬานะครับตอนนี้สามารถที่จะบอกนักกีฬาครับมาลงทะเบียนได้เลยนะครับ